เวลานี้คนไทยจำนวนมาก มีความเชื่อกันว่า ถ้าทำบุญด้วยการถวายดอกไม้เป็นพุทธบูชา เกิดชาติหน้าจะมีอวัยวะหรือรูปร่างหน้าตาผิวพรรณงดงาม ถามว่าความเชื่อเช่นนี้ถูกต้องตามหลักการของพระพุทธศาสนาหรือไม่ ก็ตอบได้เลยว่า การถวายดอกไม้ก็มีเหตุผลอันสมควรอยู่บ้าง ที่จะทำให้เกิดชาติหน้า มีรูปร่างมีผิวพรรณวรรณะที่ผุดผ่องงดงามดั่งดวงดอกไม้ แต่วิธีทำบุญที่ดีที่สุด เราจะไปเกิดในชาติหน้า แล้วมีคุณสมบัติงามพร้อมทั้งกายทั้งใจ ไม่ใช่การถวายดอกไม้เป็นพุทธบูชาเพียงอย่างเดียว หากแต่ขึ้นอยู่กับดอกไม้ภายใน คือการรักษาจิตใจของเราให้บริสุทธิ์ผุดผ่องเป็นสำคัญ